จ้าสวัสดีค่ะ นี่คุณย่า ชาแนล สิพามาเฮ็ด สวนเด้อมื้อนี้เด้อ เสียหญ้าออกสิพากันเฮ็ดสวนตากับยายเด้อจ้า ตอนนี้ตากำลังขะมักเขม้น <laughs> ดายหญ้าจ้ะ ผักบุ้งหลายคักสิรื้อผักบุ้งออก ก็เฮ็ดแปลงผัก สิปลูกผัก หลายๆผัก มื้อนี้ ปลูกไปแล้วจ้ะข่า ข่าสี่กอ ปลูกข่าไปแล้วสี่กอ สี่เหง้าเนาะ ปลูกข่าเมื่อคืนนี่ฝนตกลม สาดฝนสาด เปียกหมด ตารางก็เปียกไปนอนข้างบนก็เปียก ยังเข้าไปในบ้านบ่ได้ มื้อนี้ไอ้นางกุ้งเอาอัน อันนั้นมาให้แล้ว นี่ก็แม่นตะไคร้จ้ะหม้องนี้ก็ เอา เอาอันนั้นมาปลูกใน ฟักทองในบักอือกับอัน บัก ฟัก ฟักเขียว จ้านี่ปลูกนำคูนี่แหละ ปลูกได้สองสามสี่ห้าหลุมอยู่ ปลูกตะไคร้หม้องนี้ก็สิปลูกผัก ปลูกผักมื้อนี้ อากาศดีจ้าอากาศดียามมื้อแลง ตาก็ดายหญ้าออกแปลนดีปานหยัง ค่อยเฮ็ดไปว่าซั้น ฝนตกรินหว่าง ว่างหั้น ก็เลยเซาไป ยามแดดยามเที่ยงยามบ่ายแดดจ้าก็ บ่เฮ็ด ก็เลยเราก็ได้ส่ำนี้ ประมาณว่าสิปลูกส่ำนี้ล่ะ ปลูกได้จัก แปลง จักแปลง หนึ่ง สองสาม สี่แปลง สี่แปลงก็เป็นแปดแปลงเนาะจ้ะ สิเป็นแปดแปลงพอดี ปลูกบักพริกปลูกบักเขือ บักเขือเทศ แล้วก็ผักกาด ผักกาดดอกผัก กาด ผัก กาดขาวนำเนาะ ผักบุ้งจีน ผักชีหอมต้น หอมกระเทียม อย่างละหนานละหนานก็สิได้ หลายอย่างอยู่ ต้นอันนี้ก็ปลูกขึ้นไป มีบักกะจกอันเดียวบัดนี้ ช่วยกันก็บ่ได้บัด ดึงดึงก็มันดึงก็หยาบอยู่เดะ บ่ดึงออกง่ายปานใดเดะนี่ จ้ะ สิเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อย เป็นตาตกอีกอยู่ฝนก็ได้ ฝนก็เป็นตาตกมาอีกอยู่ จั่งใดล่ะสิได้บ่ล่ะนี่ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วเบิ่งฟ้า ฟ้าก็เป็นตาฝนตกอีกอยู่ ครึ้มมาและเด้อ
เออสายอย่างก็บุ้ง นะ
เจ้าเบิ่งเหง้ามันน่ะจะสับเหง้าแล้ว ก็ขูดมาโลด เฮ็ดจั่งซั้น เหลียวเบิ่งเหง้าเห็นเหง้ามันบ่ ตัดเหง้าออกแล้วก็ถากมันมันก็ง่ายอยู่เดะล่ะ
มันเขี้ยมันติดเป็นหากไปเบิดเขี้ยเลยมันไม่เงาหรอก หากเงาไป มันเป็นฝังดินไปเบิดเขี้ยมัน ต้องตาย โอ้ยอย่างมันเกิด โอ้ยโลก
ผักบุ้งแดง มันมาแต่มันมาแต่คลองน้ำ
มันหน้า ตกดินเนาะ ตอนหน้า
มันบ่ได้มานำดินเดะ มันมาแต่คลองน้ำขึ้นมา
โอ้มันได้ขืนมาคักแท้
โอ๊ย มันไปไวคือหยังนี่ผักบุ้ง บ่ได้เอา มันมันมานำอันนี้เดะ บ่แม่นมานำดินเดะ มานำตะคลองนั่นล่ะ ดิน ดินใหม่มันก็ ออนซอนดินตั่ว ว่าสิจ่งไว้ มันก็บ่เป็นตาจ่งดอก มันก็บ่งาม บ่งามหูงามตา เลยเอาออกหมดเลย จ่งไว้ก็บ่เป็นตา สวยงาม อีกจักเดือนหนึ่ง จั่งมาเบิ่งอีก สิเป็นงามส่ำใดสวน เดี๋ยวสิเอาขาตั้งมาตั้งนะ โอ้ บ่ต้องตั้งดอก เดี๋ยวตายจักหน่อยก็สิมาเฮ็ดช่วยตา เบิ่ง ตา มื้อนี้เขาเจ้าก็ สธ สธกับผู้ใหญ่บ้านกับอสมเพิ่นก็เอาของมา เยี่ยม ข้าวสาร สองเปาะน้อยกับไอ้ น้ำ ขวดน้อยแปดขวด กับมาม่า กับไข่แปดหน่วย อืมก็ได้ นี่ไปอีก น้ำก็กำลังสิหมด วานเพิ่นสิบ่เอามาให้ มื้อนี้ก็ สั่งน้ำขวดใหญ่มา จ้า ก็ ถ่ายให้เบิ่งเนาะว่ามัน สิเฮ็ดจั่งใดไปจั่งใดสวนสิเป็นสวนบ่ เริ่มต้นกำลังสิสวยงามแล้ว เหลืออีกดอนหนึ่ง ส่ำนี้ล่ะจ้ะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว มื้อนี้คือสิแล้วอยู่ดอก ถากหญ้า คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวสิ ถ่ายให้เบิ่งอีก นี่ก็มันใกล้ๆทางรถ เดี๋ยวรถก็แล่นวุ่นๆอยู่นี่ล่ะ ทางรถใหญ่ผ่านนี่ <laughs> สิปลูกผักจ้า สิปลูก สิปลูกผัก เอาส่ำนี้ก่อนนะจ้า ขอให้พี่น้องลูกหลานมีความสุขความเจริญเด้อ ฝากเบิ่งคลิปให้ยายนำแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ